อย่ารอให้ตายแล้วค่อยรู้ โดยหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ทุกวันนี้นะครับ เรามักจะผลัดวันประกันพรุ่ง คิดเอาไว้ว่าว่างแล้วค่อยทำความดี ว่างแล้วค่อยปฏิบัติธรรม ว่างแล้วค่อยดูแลใส่ใจคนรอบข้าง เอาไว้ตอนแก่ๆ หรือเอาไว้มีเวลาว่างก่อนค่อยทำ แต่ลองถามตัวเองดูจริงๆนะครับว่า ใครจะกล้ารับประกันว่า พรุ่งนี้เราจะยังมีลมหายใจอยู่ ความตายไม่เคยบอกล่วงหน้า ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัย ไม่เคยถามเราเลยว่า เราพร้อมหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ธรรมะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังมีโอกาสแก้ไข เรายังมีเวลาปฏิบัติธรรม สามารถที่จะละเว้นความชั่วทำความดีได้ แต่ถ้าปล่อยให้สายเกินไป รู้ว่าตอนที่เราใกล้จะหมดลมหายใจ มันก็สายเกินที่จะทำอะไรแล้วครับ การเข้าใจชีวิตจึงไม่ใช่เรื่องของวันพรุ่งนี้ แต่เป็นเรื่องของวันนี้ อย่าเอาเวลาไปทิ้งกับความหลง ความอยาก ความโลภ ความโกรธนะครับ เรามารับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรกันครับ ซึ่งท่านได้แสดงไว้ในวันปาฏิโมกข์ วันที่ 24 สิงหาคม 2519 จากหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร 21 มกราคม 2521 เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย พากันตั้งถิ่น ตั้งฐาน ตั้งวัดตั้งวา พากันมาบวชแล้ว พากันประกอบความภาคความเพียรเป็นอย่างไรเล่า ได้ความยังไงที่มาบวชในศาสนา 15 วัน มาประกาศศีลของเราที่หนึ่ง นี่กิจของเราไม่ใช่อื่นไกลหรอก 3 อย่างเท่านั้น คือศีล สมาธิ ปัญญานี่แหละ ทำอย่างไรจิตของเราจะได้เป็นศีล เราต้องพิจารณา ศีลนี้ไม่ใช่อื่นไกล กายของเรา วาจาของเรา ใจของเราเป็นศีล ศีลคือท่านให้ละเว้นโทษ ให้งดเว้นโทษ โทษทั้งหลายทั้งหมดอย่ากระทำ ทำให้เป็นทุกข์เป็นโทษ เพราะฉะนั้นเราก็สวดไปแล้ว อากตันทุกตัง เสโยปัจฉา ตัปปติทุกตัง นั่นแหละ ความชั่วไม่ทำเสียดีกว่า เมื่อผู้ใดกระทำความชั่วแล้ว มีความเดือดร้อนเมื่อภายหลัง มันเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครเดือดร้อน เราผู้เดือดร้อน เราผู้กระทำ เพราะฉะนั้นอย่ากระทำความชั่วดีกว่า เราสำรวมกายของเรา สำรวมวาจาของเรา สำรวมใจของเรา นั่นพระปาติโมกข์นี่แหละสำคัญมาก ปาติคือการปฏิบัติ โมกขังคือความพ้นทุกข์พ้นภัย พ้นกิเลสจันไร พ้นความชั่วทั้งหลาย นี่มันเป็นอย่างนี้ ให้พากันสำคัญ และให้พากันประกอบความภาคความเพียร เดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนาในอิริยาบถทั้งสี่ นี่แหละให้พากันสำรวม เราทำไปแล้ว การนั่งการนอน การยืนการเดิน ท่านก็สอนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ในพระปาติโมกข์ เพราะฉะนั้น ภิกษุปาติโมกข์ต้องรู้จัก นี่แหละต่างคนต่างสำรวมระวัง แล้วรักษาโทษทั้งหลายทั้งนั้น บริสุทธิ์แล้วก็ทำกายของเราเป็นปกติ ใจปกติ ความปกติกาย ปกติใจนี่แหละ ทำให้ได้รับความสุขความสบาย นี่แหละให้พากันเข้าใจ เรามาบวชนี่แล้ว พากันโกนคิ้ว โกนผม นุ่งเหลืองห่มเหลือง แล้วเราก็มุ่งที่จะมีความสุข ความสบาย มิใช่อื่นไกล เราทำการงานทุกชิ้นทุกอย่าง ก็ต้องการความสุขความเจริญและความก้าวหน้า เราก็มาพิจารณา เมื่อเรามารักษาศีล อานิสงส์อันนี้จะนำไปเพื่อความสุขความเจริญ สมาธิเราก็นั่งทุกวัน พากันหมั่นนั่ง ถ้าไม่นั่งสมาธิแล้ว กลางวันก็ดี กลางคืนก็ดี ขาดทุน เพราะเหตุใด ไม่รู้ว่าจิตของเราเป็นอย่างไร มันดีหรือมันชั่ว มันสุขหรือมันทุกข์ มันหลงหรือไม่หลง ให้รู้จัก ถ้าเรานั่งแล้วนั่งดู ไม่ใช่นั่งหลับหูหลับตาเฉยๆ นั่งเพ่งดูจิตของเรา เพ่งดูเพราะเหตุใด เราอยากรู้ว่าจิตของเรานี้แหละ อยู่ในชั้นใด ในภูมิใด ในภพอันใด อยู่ในชั้นที่ดีหรือชั้นที่ชั่ว ให้รู้จักในภพทั้งสาม ให้เพ่งดูภพทั้งสาม คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ นี่ที่อยู่ของเราในภพสาม เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ คือกามภพ นี่ให้พิจารณาแบ่งเป็นสองใน ในหนึ่งคือจกามาพจรสวรรค์ ในหนึ่งเป็นอบายภูมิ นี่เราจะได้อันใดเป็นจกามาพจรสวรรค์ และอบายภูมิในภพนี้ คือจิตเรามันหลงในรูป มันอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพารมณ์เหล่านี้ ถ้าจิตของเราผ่องใส มีความสุขความเจริญได้เราควรเข้าใจ ที่เป็นอบายภูมิทั้งสี่ จิตเราไม่ผ่องใส จิตวุ่นวายเดือดร้อน มันให้ไปเป็นเปรตอสุรกาย หรือเปรตวิสัยเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นนรก คือนรกก็ความทุกข์ความยากในจิตใจของเรา ทุกรูปทุกนาม เพ่งพิจารณาดูสิ มันเป็นอย่างนี้ไหม จิตของเรามันเป็นอย่างนี้แล้ว ก็ให้ภาวนาเพ่งเพื่อจะรู้ สมาธิดูเพื่อจะรู้ นี่แหละให้พากันเพ่งดูอย่างนี้ นี่แหละกามภพแบ่งออกเป็นสองใน จิตเศร้าหมองไปอบายภูมิ จิตผ่องใสไปชกามาพจรสวรรค์ จิตของเรามันท่องเที่ยวไปในภพนี้ เมื่อรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพารมณ์ในกามารมณ์ รูปารมณ์สัพพารมณ์คันธารมณ์ นี่เป็นอารมณ์อยู่ในจิต นี่เรามีอารมณ์อันใดเป็นที่อยู่ของจิตของเรา เราก็เพ่งดู มันหลงอะไร หรือไม่หลงก็ให้รู้จัก นี่ข้อสำคัญ แล้วเมื่อจิตของเราวางจากรูปารมณ์กามารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์ภายนอกเหล่านี้ ให้มีแต่อายตนะภายใน เห็นแต่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เราก็เห็นสังขารของเรา เราก็เพ่งดูทั้งกลางคืนกลางวัน ทั้งเดินทั้งยืน เห็นสังขารร่างกายนี้มันไม่เป็นแก่นสาร ไม่เป็นสาระอะไรสักอย่าง เราก็เพ่งดูกรรมฐานนี่ ถ้าเมื่อจิตเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วอยู่ในนี้ ไปชกามาพจรสวรรค์ฝ่ายเดียว ปิดอบายภูมิแล้ว ให้รู้จักต่อเมื่อเราพิจารณาสังขารร่างกายเหล่านี้ มันไม่เป็นแก่นสาร ไม่มีสาระอะไรสักอย่าง เห็นแต่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟประชุมกันเข้า มันไม่เป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา พอจิตมันเห็นเป็นอย่างนี้จิตมันก็ว่าง ละจากรูป รูปภพ พอจิตละจากรูปภพนี้แล้ว จิตก็เข้าถึงอรูปภพ อรูปภพเหลือแต่จิตอันเดียว มันไม่สุขไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไปยึดถือเป็นที่ว่างๆเรียกว่าจิตนั้นไปอรูปภพ เมื่อดับขันไป เราก็ไปอรูปภพเป็นอย่างนั้น ไปพิจารณาให้มันเห็นในตัวของเรา สันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองนี่แหละ ต่างคนต่างทำอยู่ในความสงบ อยู่ไหนก็ตาม อย่าพากันไปหลงในอื่นมาก ในวัตถุมาก ศึกษาเล่าเรียนก็ต้องการความสงบนี้ ภายนอกประเทศชาติยังไม่สงบ นี้ตัวเรายิ่งไม่สงบ จะพึ่งพาอาศัยอะไรได้ ก็ช่วยอาศัยพุทธศาสนานี้ ติจึงอยู่ได้ เห็นมาแล้วต่อไปต่างคนต่างทำ หัดเดินจงกรม หัดนั่งสมาธิ เดี๋ยวนี้พวกเราไม่ค่อยเอาใจใส่ตรงนี้ ถ้าไม่ทำตอนนี้แล้ว ก็เลยไม่รู้จักศาสนา เลยไม่รู้จักธรรม ไม่รู้จักวินัย ไม่รู้จักข้อปฏิบัติเป็นอย่างไร มรรคผลเป็นอย่างไร ก็เลยไม่รู้จัก นรกเป็นอย่างไร สวรรค์เป็นอย่างไร เลยไม่เชื่อบุญเชื่อบาป ไม่เชื่อศาสนา เพราะฉะนั้นจึงอยู่ไม่ได้ เป็นพระก็อยากสึก อยากหา ไปหาอะไร ถ้าเราเห็นพิจารณาอยู่แล้ว เรื่องมันเป็นอย่างนั้น เห็นพิจารณาอยู่แล้ว โลกอันนี้ไม่เป็นสาระอะไรสักอย่าง จริงมันก็ไม่หลง ความทะเยอทะยานดิ้นรน ความกังวลกวาย แล้วความเดือดร้อน มันก็สงบเป็นศีล สงบเป็นสมาธิ เมื่อสมาธิสงบแล้ว มันก็ใส มันก็เลยรู้เท่าสังขาร รู้เท่าวิญญาณของเรา เป็นอย่างนั้น สังขาร ความปรุงแต่งดีชั่ว เราปรุงเอาเอง เราแต่งเอาเอง ปฏิสนธิวิญญาณมันไปก่อภพก่อชาติ ก่อกรรมก่อเวร มันไปก่อที่ไหน เพ่งดูให้มันรู้มันเห็น อย่าสำคัญ บวชใหม่บวชเก่าให้รู้จัก นี่เราสำคัญบวชใหม่ สำคัญบวชเก่า ส่วนนี้ไม่สำคัญ สำคัญที่จิตเราบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ให้รู้จักความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์อันนั้น เพ่งทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งนั่งนอนเดินยืน จิตเรามันคล้องอะไร มันคาอะไรอยู่ มันหลงอะไรอยู่ ให้รู้จัก นี่ล่ะเป็นข้อปฏิบัติ เรามาเพ่งภาวนา แปลว่าเลือกเฟ้นหัวใจของเรา เลือกเฟ้นเพราะเหตุใด ให้รู้จักสิ่งนั้นดี สิ่งไม่ดี สิ่งนั้นเป็นธรรม เป็นวินัย สิ่งนั้นเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ สิ่งนั้นไม่เป็นเพื่อความพ้นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นไปเพื่อทุกข์ เพ่งเมื่อรู้จักสิ่งนั้นไม่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์แล้ว เราประกอบอยู่ในทุกข์นี้ ถ้าเราไปยึดเอาสิ่งนั้น สิ่งนั้นเป็นไปเพื่อไม่ดี เราก็ไปยึดเอาสิ่งนั้น นี้เราก็เป็นไปไม่ดี เราไปก่อภพไม่ดี นี่เรารู้จักสิ่งนั้นดี จิตเราดีมีความสุขสบาย สิ่งนี้นำเรามีความสุขความเจริญ จิตเราพ้นทุกข์นี่เข้าใจไหม จากนี้ต่อไปให้พากันนั่ง ถ้าไม่ดูให้มันรู้จัก ไม่รู้จักมันเป็นอย่างไรทุกข์ มันเป็นอย่างไรสุข ได้ยินแต่เขาว่า สวรรค์ก็ได้ยินแต่เขาว่า นรกก็ได้ยินแต่เขาว่า นิพพานก็ได้ยินแต่ท่านว่า ใครก็ว่าได้ทุกคน สวรรค์นิพพานนรก เราก็พากันดู ผู้ปฏิบัติจึงจะรู้เองเห็นเอง สันทิติโก เราไม่รู้แล้ว คนอื่นจะสอน เราก็ไม่เชื่อ คือเปรียบอุปมาเหมือนเกลือมันเค็ม ถ้าเราไม่ชิมดู เราก็ไม่เชื่อว่าเค็มมันเป็นอย่างไร ถ้าเราชิม โอ้ เค็มมันเป็นอย่างนี้ เมื่อจิตของเรามันสงบลงไป มันเห็นทุกข์ มันได้รับผลความทุกข์ โอ้ ทุกข์เป็นอย่างนี้ ให้เรารู้จักอย่างนั้น ให้รู้สุขมันเป็นอย่างนี้ เห็นในตนของเรา มันพ้นทุกข์มันเป็นอย่างนี้ จิตของเราเห็นในตนของตน ให้เชื่อคำธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านวางไว้ ท่านไม่ได้วางศาสนาไว้ในป่าดง ต้นไม้ ภูเขาเหล่ากา วางไว้ที่กายที่ใจของเราเท่านั้น ท่านให้พิจารณากายกับใจของเราเท่านั้น ปริมณฑลศาสนากว้างศอกยาววาหนาคืบ พิจารณาตอนนี้ เวลานี้ เรามีกายกับจิตเท่านั้น อย่าไปหลงกาย รูปร่างกายของเรานี้ไปหลงอะไร อุปชายะก็สอนเรา เราบรรพชาเป็นสามเณร นี่เป็นเครื่องมือพิจารณาให้รู้ให้เห็นกายสังขาร ร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตน สัตว์บุคคล มันเป็นไปได้อย่างไร ท่านบอกให้พิจารณา เรียกว่าตัจจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ ปุราณานัปปะการสะ อสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มาดูซิกายเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ให้พากันเพ่งดูจริงหรือไม่จริง เพ่งดูส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ที่เรามองเห็นก็ได้ ภายในเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ลอกหนังดู เมื่อลอกหนังดู กระดูกตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่ อาหารเก่าอาหารใหม่ เพ่งดู อันนี้สิ่งนี้มันสะอาดหรือไม่สะอาด เราให้พิจารณาดู เมื่อเห็นดังนี้ จิตก็จะนิพพิทาความเบื่อหน่าย คลายจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพารมณ์ ไม่ใช่อื่นไกล แล้วจิตของเราก็จะนิพพิทา ความทะเยอทะยาน ความดิ้นรน ให้พากันเพ่งทั้งกลางคืนกลางวัน พากันเพ่งพิจารณาให้รู้ ให้เห็นว่ามันคล้องอะไร คาอะไร ข้องตรงไหนก็แก้ตรงนั้น อย่าไปหา ถ้าไปหาแล้วอย่าเป็นโน้นเป็นนี้ เป็นตัณหา อย่าอยาก หยุดความอยากแล้วก็จะเห็น หยุดหาแล้วก็จะรู้ หาแล้วมันไม่รู้ หยุดหาแล้วก็เห็นทุกข์ ก็เห็นทุกข์มันอยู่ตรงไหน ก็เพ่งดูตรงนั้น ให้มันรู้ ให้มันเห็น ได้ยินได้ฟังในธรรมะ ธรรมคุณแล้ว เอหิปัสสิโก จงเรียกร้องให้สัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม ท่านไม่ให้ไปดูธรรม มาดูรูปธรรม นามธรรมนี่สิ รูปธรรมก็คืออัตภาพร่างกาย นามธรรมก็ใจของเราเท่านั้น เมื่อได้เห็นกายของเราแล้ว ผู้นั้นจะเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นจะเห็นพระพุทธเจ้า คนนั้นจะเข้าสู่ปรินิพพาน จะเรียนเท่าใดก็ตาม ถ้าไม่พิจารณาเห็นธรรมเหล่านี้ ยังไม่รู้จักธรรม จะเรียนรู้ห้าพระคัมภีร์ก็ตาม ถ้าไม่เห็นอันนี้แล้ว ละทิฏฐิมานะไม่ได้ ละสักกายทิฏฐิไม่ได้ ละวิจิกิจฉาไม่ได้ ละศีลพัตตปรามาสไม่ได้ ความรู้ธรรมไม่ได้ ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้ว การเที่ยวถือตนถือตัวก็ละได้ มานะทิฏฐิก็ละได้ จะถืออะไร อุจจาระที่เราถ่ายทุกวันเราเห็นไหมล่ะ มันเป็นอย่างไร มันสวยมันงามอย่างไร เพ่งดูสิ ขี้มูกขี้เหงื่อขี้ไคล มันไหลออกมาตามตัวนี้ ดูซิว่ามันเป็นคนอย่างไร ดูซิว่าเป็นอย่างไรเล่า ว่ามันสวยว่ามันงามอย่างไร เห็นอย่างนี้ไม่ละยังไงล่ะ วิจิกิจฉาจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ดูเอาสิ ให้พากันเพ่งพิจารณาดูสิ วิจิกิจฉาความสงสัยเคลือบแคลงมันก็หาย โอ้เป็นจริงอย่างนี้ ตัวของเรานี้มันเป็นแต่ธาตุดินน้ำลมไฟ มาประชุมกันเข้า สิ่งเหล่านี้ก็สลาย เมื่อนานไปมันก็สลายลงไป ส่วนดินก็เป็นดิน ส่วนน้ำก็เป็นน้ำ ส่วนลมก็เป็นลม ส่วนไฟก็สลายลงเป็นไฟ คลายอาการ สภาพเป็นจตุธาตุ สภาพเป็นจตุธาตุ วิญญาณธาตุ จิตวิญญาณของเรานี้เล่า ถ้าเราอบรมบ่มนิสัยของเราดี ธรรมนี้ก็พาเราไปสุคติ ถ้าเราอบรมไม่ดี จิตเราไม่ดี ธรรมนี้ก็นำไปทุคติ นี่แหละข้อสำคัญ เหตุนั้นให้พากันเพ่งเล็งดู ไม่ต้องไปหา นี่พากันบวชแล้ว หน้าที่ของเราคือศีลสมาธิปัญญาเท่านี้ เป็นหลักแห่งพุทธศาสนา นี่ก็ให้พิจารณาจิตของเรา เมื่อพากันได้ยินได้ฟังแล้ว พากันนำไปประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดตนของตน เป็นไปตามหลักธรรมคำสั่งสอนนี้ แต่นี้ต่อไป เราทั้งหลายจะประสบพบเห็นความสุขความเจริญ ดังได้แสดงมานี้ เอวัง ชีวิตมันสั้นกว่าที่คิดนะครับ ความตายไม่เคยบอกล่วงหน้า อย่าหลอกตัวเองว่าเอาไว้ก่อน เพราะถ้าตายไปแล้ว ต่อให้เสียดายแค่ไหนก็แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น อย่ารอให้ตายก่อนแล้วถึงจะรู้ว่าอะไรคือของจริง รีบตั้งใจรักษาศีล ฝึกสติ ทำใจให้สงบตั้งแต่วันนี้ เพราะเวลาที่เราตายไป ทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียง เราเอาไปไม่ได้เลยนะครับ สิ่งเดียวที่จะติดตัวเราไปได้ก็คือใจ ถ้าใจสะอาดก็คือไม่คิดชั่ว ไม่ทำชั่ว ถ้าใจสงบก็คือมีสมาธิไม่ฟุ้งซ่าน ถ้าใจเราพร้อมก็คือเข้าใจความจริงของชีวิต เราก็จะไม่กลัวความตาย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ